ต้นอะไรเอ่ย เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ
ยูฮูพาดู
ยูฮูพาดู นี่คือหญ้าคาครับ ใช่เลยครับหญ้าคาที่ทุกคนรู้จักกันหญ้าคาเนี่ยไม่ใช่วัชพืชนะครับ เป็นยาครับหญ้าคาเป็นพืชอยู่ในวงหญ้า มีลำต้นเป็นเส้นกลมสีขาวทอดยาวอยู่ใต้ดินเรียกว่าไหล เป็นข้อปล้องมีผิวเรียบ ใบแตกออกมาจากลำต้นใต้ดิน ใบแบนเรียวยาว ขอบใบคมมาก ดอกเป็นรูปทรงกระบอก สีขาวยาวประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หญ้าคาเป็นพืชในวงหญ้าที่กำจัดยาก ยิ่งเผายิ่งแตก ยิ่งงอก ขึ้นอยู่กับมุมมองในการใช้ประโยชน์ ถ้าเราใช้ประโยชน์ในเชิงสมุนไพร หญ้าคาจะเป็นยา แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เขา เขาคือวัชพืชตัวดีครับ พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ใช้ประโยชน์จากหญ้าคามาตั้งแต่สมัยโบราณ สรรพคุณของหญ้าคา ตำราได้กล่าวไว้ว่า ใบรสจืด ใช้ต้มอาบแก้ลมพิษ แก้ผื่นคัน แก้ปวดเมื่อยหลังคลอด ดอกแก่รสจืด ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะ อุจจาระเป็นเลือด ใช้ห้ามเลือดตำพอกแก้อักเสบช้ำบวม รากรสหวานเย็น ขับปัสสาวะ แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ แก้ปัสสาวะแดงขุ่นข้น บำรุงไต ขับระดูขาว แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ดีซ่าน แก้ตาเหลืองตัวเหลือง รักษาความดันโลหิตสูง แก้ไข้ แก้ไอ สรรพคุณดีๆของหญ้าคาที่บางคนว่าเป็นวัชพืช มาพบกับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยในคลิปหน้านะครับ